ชมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของราคาน้ำมันยังคงเห็นการพักตัวลงต่อนะคะ แล้วก็ในส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยก็ลงมาใกล้ๆระดับ หนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญนะคะ ในเมื่อคืนนี้ แล้วก็ยังทรงตัวใกล้ๆแถวๆนั้น ในช่วงเช้านะคะ ก็มองว่าตลาดก็ดูจะคลายความวิตกกังวลต่อในส่วนของการส่งออกน้ำมันจากอิรักนะคะ หลังจากที่ในส่วนของการสู้รบที่ยังคงยืดเยื้อระหว่างรัฐบาลแล้วก็กลุ่มกบฏเนี่ย ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแหล่งผลิตน้ำมันทางตอนใต้ของอิรัก ซึ่งครอบคลุมกว่า สองในสาม ของการผลิตน้ำมันส่งออกของอิรักที่อยู่ที่ระดับประมาณ สามจุดสาม ล้าน บาร์เรลต่อวันนะคะ ก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อ แต่ว่าก็ดูจะ มีความวิตกกังวลต่อประเด็นดังกล่าวลดน้อยลง ขณะที่กระทรวงพลังงานของอิรักเนี่ยล่าสุดออกมาระบุว่าในเรื่องของตัวเลขการส่งออกน้ำมันของอิรักในเดือนนี้เนี่ยเฉลี่ยยังอยู่ที่ระดับสูงกว่า สองจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวัน แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าการส่งออกน้ำมันในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เนี่ยมองว่าในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองที่ออกมาค่อนข้างอ่อนแอเมื่อคืนนี้ทั้งในเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์ครั้งแรกที่ ปรับตัวลดลงน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์ แล้วก็ในเรื่องของตัวเลขการใช้จ่ายของผู้บริโภคเองที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ให้พักตัวลง ขณะที่ในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐก็ร่วงลงรับในส่วนของความเห็นของประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ที่มองว่าเฟดมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าอาจจะเป็นในช่วงกลางปี สองพันสิบห้า หรือว่าในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันสิบห้า โดยมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวเข้าใกล้ภาวะปกติ ส่งผลให้มองว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยยังมีโอกาสที่จะพักตัวลงได้ต่อ โดยในช่วงบ่ายนี้ก็ยังต้องจับตาในส่วนของ ตัวเลข จี ดี พี ในยูโรโซน แล้วก็ในส่วนของตัวเลข ซี พี ไอ ของเยอรมนีก็ยังมองว่า ตัวเลขเนี่ยน่าจะ ยังสะท้อนภาพ ภาวะเศรษฐกิจในแถบยูโรโซนที่ยังคง มีความอ่อนแออยู่ ขณะที่ในส่วนของความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐในคืนนี้คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นสำหรับตัวเลขเดือนมิถุนายน มองว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็มีแนวโน้มจะแกว่งตัวผันผวนอยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญ แต่ว่า แนวโน้มเนี่ยน่าจะอิงอยู่ในทางพักตัว ส่งผลให้ในส่วนของ Brent Crude Oil Future โดยเฉพาะ บี อาร์ เอ็น สิบสี่ เองก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะหลุดแนวรับประมาณ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาทลงมา ก็จะลงต่อไปทดสอบแนวรับถัดไปที่ระดับ สามพันหกร้อยหกสิบ บาท จึงแนะนำสำหรับผู้ที่เปิดสถานะลอง บี อาร์ เอ็น สิบสี่ เอาไว้เดิมเนี่ยคงจะต้องปิดสถานะเพื่อลดความเสี่ยงออกไปก่อนที่ เอ ที โอ แล้วก็ให้รอเปิดสถานะ short บี อาร์ เอ็น สิบสี่ ใหม่ที่ระดับ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อไปทำกำไรที่ระดับ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท หรือว่าต่ำกว่าโดยวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ สามพันเจ็ดร้อยห้า บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ